สวัสดีค่ะ
เรามาอ่านเรื่องของม้าลายกันดีกว่าวันนี้ น่าสนใจมาก อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ลูกเลือกมานะคะ ก็อ่านไปสัตว์หลายชนิดมากๆ เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เรื่องม้าลาย ปกติแล้วเนี่ยเราก็ดูม้าลายจากในทีวีเนาะ หรือไม่ก็ในสวนสัตว์ค่ะ แต่เราก็ไม่เคยได้ศึกษาเรื่องราวของม้าลายสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอันตรายใช่ไหมคะ นี่ ก็มาดูกันเลย Alle børn kender zebraen, den stribede hestelignende dyr fra Afrika. Den lever i større flokke på savannen og er byttedyr for nogle af Afrikas mest frygtede rovdyr. Og når løver, leoparder og hyæner gerne vil spise en, så er det godt at kunne forsvare sig. Og det kan zebraen også godt. Zebraen har et usædvanligt hårdt spark. De kan slå en fuldvoksen løve bevidstløs, og så kan den bide temmelig hårdt. Så selv om zebraen er en fredelig græsæder, så kan den være farlig også for mennesker. สำหรับย่อหน้านี้เราก็มาแปลกันเลย เด็กๆ หลายคนก็จะรู้จักม้าลายก็เพราะว่าเขามีตัวเป็นลายๆ แบบนี้แหละค่ะ นี่เขาก็จะคล้ายๆ ม้าทั่วไปอาศัยอยู่ในแอฟริกานะคะ แล้วก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มีประชากรม้าลายเนี่ยเป็นฝูงเลยอยู่ที่ทุ่งหญ้าสะวันนานะคะ ก็ม้าลายเนี่ยก็เป็นอาหารของสัตว์อื่นๆ ในแอฟริกา เช่น สัตว์กินเนื้อนะคะ ก็พวกสิงโต เสือดาว leopard นะคะ แล้วก็ hyæne นี่เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง คุณแม่น้องข้าวไม่รู้แปลภาษาไทยว่าอะไรนะ ก็อยู่ทางแอฟริกานั่นแหละค่ะ ว่าเป็นอาหารของสัตว์พวกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะอยู่ในทุ่งสะวันนาได้ต่อไปนะคะ ม้าลายเนี่ยเขาดูแล้วก็สวยน่ารักนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถเตะนะคะ spark hårdt spark แรงเตะของเขาเนี่ยสามารถเตะ สิงโตให้สลบได้นะคะ ไม่ถึงตายค่ะ ถึงสลบนะคะ เป็นสิงโตเจริญวัยนะคะ สิงโตเจริญพันธุ์นะ ไม่ใช่ลูกสิงโตนะ ถึงกับ bevidstløshed เนี่ย bevidstløs ก็สลบนะคะ แล้วก็กัดด้วยนะคะ ม้าลายกัดแรงด้วยนะคะ ดูว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักนะคะ กินหญ้านะคะ แต่ว่าก็เป็นอันตรายต่อคนด้วย เป็นอันตรายยังไง เรามาฟังเรื่องราวกันว่ามีประวัติอะไรยังไงคะ Døden i striber. Man skal ikke tro på alt. เราไม่ควรจะเชื่อในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Hvad aviserne skrev ในที่หนังสือพิมพ์เขียนนะ En historie fra avisen Søndagssport er også næsten for utrolig til at være sand. หนังสือพิมพ์วันอาทิตย์นะคะ ข่าวกีฬาเขียนไว้นะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ Utrolig ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง at være sand นะคะ Historien handler om den 38-årige John Kearsley, som i februar 2015 tog til Kenya med sin kone for at fejre deres 10 års bryllup. ข่าวมีอยู่ว่าผู้ชายเนี่ยอายุ 38 ชื่อจอห์น เคียสลีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะเป็นช่วงเนี่ยค่ะ วาเลนไทน์ช่วงเดือนนี้นะคะ ในปี 2015 คือ 7 ปีที่แล้วเนี่ย เขาได้ไปทัวร์ที่ประเทศเคนยากับภรรยาของเขาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองแต่งงานกันมา 10 ปีค่ะ 10 år bryllup นะคะ På en safari นะคะ ที่ป่าซาฟารีแห่งหนึ่งนะคะ havde de set en flok zebraer, og Kearsley havde forladt bilen for at se nærmere på dem. På en safari havde de set en flok zebraer, og Kearsley havde forladt bilen for at se nærmere på dem. Kearsley, som var stor fan af fodboldklubben Newcastle. ก็ที่ป่าซาฟารีแห่งหนึ่งนะคะ มิสเตอร์จอห์น เคียสลีเนี่ยเขาก็ลงจากรถค่ะ เพื่อที่จะไปดูม้าลายใกล้ๆ คงจะไปถ่ายรูปหรือไปดูใกล้ๆ สัมผัสใกล้ๆ นะคะ อยู่บนรถมันไกลไปก็อยากจะเข้าไปใกล้ๆ นะคะ ก็เลยลงจากรถ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย เคียสลีเนี่ยเขาจะเป็นแฟนฟุตบอลคลับนะคะ ก็เป็นคลับฟุตบอลของนิวคาสเซิลเนี่ย เขาเป็นแฟนคลับ Havde tog sin yndlingsklub fodboldtøj. ก็วันนั้นเขาก็ใส่เสื้อแฟนคลับเลยค่ะ ใส่เสื้อฟุตบอลนิวคาสเซิลนะคะ ซึ่งมันก็จะมีลายนะคะ Netop Newcastle er kendt for deres zebrastribede trøje. คือมีลายเป็นเหมือนลายม้าลายนะคะ Ifølge avisen opfattede en stor hanzebra Kersley som en anden zebra og sprang på ham. ตามที่ข่าวรายงานนะคะ ม้าลายตัวผู้ตัวหนึ่งเนี่ยเขาเห็นมิสเตอร์จอห์น เคสลีย์เนี่ยเขาก็นึกว่าเป็นม้าลายด้วยกันนะ เสื้อดันใส่เสื้อลายนะ เขาก็นึกว่าเป็นม้าลายด้วยกัน เขาก็เลยกระโดดไปหาไอ้มิสเตอร์จอห์นนี่แหละค่ะ Der er usikker om, hvorvidt zebraen ville angribe Kersley, eller om den rent faktisk blev så forelsket i ham. ก็คือว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ม้าลายเนี่ยจู่โจมมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่าม้าลายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตกหลุมรักมิสเตอร์จอห์น เพราะว่าเขาเข้าใจว่ามิสเตอร์จอห์นคือม้าลายอีกตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็เราไปต่อกันนะคะ At den forsøgte at parre sig นี่เขาบอกว่า at den forsøgte at parre sig ก็คือม้าลายตัวนั้นพยายามที่จะผสมพันธุ์กับมิสเตอร์จอห์นค่ะ Under alle omstændigheder fik John Kersley en så hård behandling af den voldsomme zebra, at han faktisk døde af dem. ก็คือม้าลายเนี่ยพยายามทุกวิถีทางค่ะ สุดท้ายคือมิสเตอร์จอห์นก็ตายนะคะ เสียชีวิตค่ะ นี่ก็คือเป็นหนึ่งในสัตว์โลกที่อันตรายค่ะ เรื่องเกี่ยวกับม้าลาย พี่ๆน้องๆท่านใดนะคะ ที่มีโอกาสได้ซื้อทัวร์ซาฟารีไปเที่ยวแอฟริกา โปรดระวังนะคะ อย่าลงจากรถไปเพื่อที่จะไปชมใกล้ๆ สัมผัสใกล้ๆกับม้าลายในป่าซาฟารีที่แอฟริกาเด็ดขาดนะคะ อาจจะถูกเนี่ยค่ะ <laughs> ม้าลายเข้าใจผิดนะคะ อ๋อ ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่ใส่ด้วย เพราะมิสเตอร์จอห์นนี่ดันไปใส่เสื้อทีมฟุตบอลของนิวคาสเซิลนะ ซึ่งเป็นลายๆเหมือนกันนะคะ ม้าลายก็เลยเข้าใจว่าเป็นเพศเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นคำเตือนจ้า ก็เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะไปอ่านเรื่องอะไรนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับเรื่องนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้คุณแม่น้องข้าวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ Charms ASMR Book Reading ค่ะ